คุณกำลังฟังสถานีวิทยุมกสถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมกขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมกสงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
ทันเกษตร ทันเหตุการณ์ กับข่าวสารการเกษตรและข่าวอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เป็นประโยชน์ ติดตามได้ในรายการเที่ยงวันทันเกษตร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที ดำเนินรายการโดยกมลวรรณ สิงห์ชาติ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ค่ะคือรายการเที่ยงวันทันเกษตร ซึ่งเราก็จะพบปะกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ กับรายการเที่ยงวันทันเกษตร ในช่วงเวลาเที่ยงวันปุ๊บนะคะ ก็ทันเกษตรมาทันทีเลยค่ะ มาพร้อมกับเนื้อหาสาระทางการเกษตรค่ะ หยิบยกนำมาบอกเล่าให้ได้ทราบกันในช่วงเที่ยงวันนะคะ ในช่วงที่หลายๆท่านพักผ่อนกันอยู่ในช่วงเวลานี้ก็มาติดตามข่าวสารด้านการเกษตรกันนะคะ ลองมาฟังข่าวกันค่ะว่ามีข่าวอะไรนะคะ ที่เกิดขึ้นบ้างในช่วงวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นี้นะคะกมลวรรณสิงห์ชาติรับหน้าที่ดำเนินรายการ ทีมงานวันนี้ค่ะ คุณธนเดชประดิษฐ์และคุณธนพรกระทาจันทร์เป็นผู้ควบคุมเสียงเนื้อหาสาระของเที่ยงวันทันเกษตรวันนี้นะคะ ก็มีข่าวมาเตือนค่ะ กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกสับปะรด ช่วงนี้ให้ระวังโรคยอดเน่ารากเน่าในสับปะรดกันไว้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าสภาพอากาศร้อน และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ระยะนี้กรมวิชาการเกษตรค่ะ ก็แนะเกษตรกรชาวไร่สับปะรด เฝ้าระวังโรคยอดเน่ารากเน่า พบได้ทุกระยะการเจริญเติบโตของสับปะรด อาการที่ต้นนะคะ ใบยอดจะมีสีซีดโคนใบหรือฐานใบเน่าช้ำ มีสีขาวอมเหลือง ขอบแผลสีน้ำตาล และส่งกลิ่นเหม็นเฉพาะตัว เมื่อดึงส่วนยอดจะหลุดได้โดยง่าย ถ้าอาการรุนแรงกลุ่มใบตรงกลางต้นจะหักล้มพับลงมา อาการที่รากเริ่มแรกนะคะ มีอาการใบสีซีด คล้ายอาการที่ต้น ใบด้านล่างจะนิ่มกว่าปกติ และแห้งตายลามเข้ามาจากปลายใบ ต้นก็จะชะงักการเจริญเติบโต รากมีแผลนะคะ สีน้ำตาลเปื่อยและเน่า หากดึงก็จะหลุดออกมาจากดินได้โดยง่าย อาการที่ผล ผลจะมีขนาดเล็ก ผลจะเน่าเป็นจุดสีเขียวเข้ม เมื่อผ่าดูภายในเนื้อเยื่อจะเน่าเป็นสีน้ำตาลค่ะ เกษตรกรควรหมั่นตรวจและกำจัดวัชพืชในแปลง และรอบแปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอ หากพบต้นที่เป็นโรคนะคะ ที่ต้นเริ่มแสดงอาการของโรคยอดเน่ารากเน่า ก็พ่นด้วยสารป้องกันกำจัดโรคพืชเมทาแล็กซิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี ในอัตรา ยี่สิบถึงสี่สิบ กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือสารฟอสอิทิลอลูมิเนียม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี อัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือสารฟอสโฟนิกแอซิด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส แอล อัตรา ห้าสิบถึงหกสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ทุกหนึ่งเดือน จำนวน สอง ครั้ง และควรทำความสะอาดอุปกรณ์การเกษตรที่ใช้กับต้นที่เป็นโรคก่อนที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ทุกครั้งนะคะหากท่านพบการระบาดที่รุนแรง ให้เกษตรกรขุดต้นที่เป็นโรค แล้วก็นำไปทำลายนอกแปลงปลูกทันที เพื่อลดแหล่งสะสมเชื้อสาเหตุโรค จากนั้นให้พ่นด้วยสารป้องกันกำจัดโรคพืชเมทาเล็กซิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี อัตรา ยี่สิบถึงสี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือสารฟอสอิทิลอลูมิเนียม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี อัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือสารฟอสโฟนิกแอซิด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส แอล อัตรา ห้าสิบถึงหกสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะพ่นลงดินในบริเวณหลุมที่ขุด และต้นที่อยู่บริเวณโดยรอบเพื่อป้องกันการระบาดของโรค หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วให้นำส่วนต่างๆของพืชที่เป็นโรคไปทำลายนอกแปลงปลูกทันที ส่วนการปลูกสับปะรดในฤดูถัดไป เกษตรกรต้องเลือกพื้นที่ที่ไม่เคยมีการระบาดของโรคนี้มาก่อน และที่สำคัญนะคะทำแปลงปลูกให้มีการระบายน้ำที่ดี ไม่ควรมีน้ำท่วมขัง กรณีเกิดน้ำท่วมขังควรรีบระบายน้ำออกจากแปลงโดยเร็ว และให้เลือกใช้ส่วนขยายพันธุ์ที่มีคุณภาพดีจากแหล่งปลอดโรค ก่อนปลูก เกษตรกรควรแช่จุกหรือหน่อพันธุ์ด้วยสารป้องกันกำจัดโรคเมทาแล็กซิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี อัตรา ยี่สิบถึงสี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือสารฟอสอิทิลอลูมิเนียม ยี่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี นะคะ ในอัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือสารฟอสโฟนิกแอซิด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส แอล อัตรา ห้าสิบถึงหกสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร นาน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ใช้สารถ้ายังมีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่กรมวิชาการเกษตรนะคะ เพื่อป้องกันในเรื่องของโรคแมลงดื้อยานะคะ หรือว่าดื้อสารเคมีนั่นเองค่ะ มาที่อสคค่ะ อสคจัดทำโครงการสายบุญนมไทยเดนมาร์กส่งกำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือเด็กอ่อนในชุมชนแออัดที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทูลเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล กรมสมเด็จพระเทพ พร้อมเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคสมทบได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสิบสี่ นี้นะคะพร้อมส่งมอบนมพระราชทานชุดแรกให้บ้านเด็กอ่อนเสือใหญ่กรุงเทพเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ทางด้านนายสุชาติจริยาเลิศศักดิ์รองผู้อำนวยการทำการแทนผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสคเปิดเผยว่าเพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงมีความห่วงใยเด็กอ่อนที่ประสบผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยพระองค์ได้ทรงพระราชทานนมกล่องเพื่อช่วยเหลือเด็กอ่อนในชุมชนแออัดที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเด็กๆมีโอกาสได้ดื่มนมที่มีคุณภาพมีสุขภาพที่ดีและเจริญเติบโตตามวัยให้กับเด็กที่อาศัยในชุมชนต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านสมวัยชุมชนคลองเตยบ้านเด็กอ่อนเสือใหญ่ชุมชนเสือใหญ่ประชาอุทิศบ้านแห่งความหวังชุมชนอ่อนนุชแปดสิบแปดแยกสิบและบ้านศรีนครินทร์ชุมชนกองขยะหนองแขมซึ่งทั้งสี่แห่งนะคะขณะนี้ได้ปิดการรับเลี้ยงเด็กตามประกาศของกรุงเทพมหานครก็ทำให้เด็กขาดแคลนนมและมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบากดังนั้นค่ะอสคจึงได้ขอพระราชทานพระราชานุญาตจัดทำโครงการสายบุญนมไทยเดนมาร์กส่งกำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์ก ยู เอส ที รสจืดนะคะร่วมสมทบในโครงการได้ด้วยเพื่อที่จะได้ร่วมทำกิจกรรมดีๆด้วยกัน ซึ่งทั้งนี้นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กผู้มีจิตศรัทธาที่ได้ร่วมสมทบตามโครงการดังกล่าวทางอสคจะดำเนินการนำขึ้นทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพสำหรับพระราชทานช่วยเหลือเด็กอ่อนในชุมชนแออัดหรือกิจกรรมโดยเสด็จพระราชกุศลอื่นๆตามพระราชทานตามพระราชอัธยาศัยลำดับต่อไปและอสคได้ขอพระราชทานพระราชานุญาตจัดทำรายชื่อผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมสมทบโครงการทูลเกล้าถวายเพื่อทรงทราบในงานเทศกาลโคนมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือในโอกาสอื่นที่เหมาะสมต่อไป ซึ่งเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา อสคได้รวบรวมผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กที่ผู้มีจิตศรัทธานะคะอาทิพนักงานอสคเกษตรกรสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนมและผู้ประกอบการสั่งซื้อที่มีความประสงค์ร่วมบริจาคสมทบโครงการสายบุญนมไทยเดนมาร์กส่งกำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ทูลเกล้าถวายเป็นล็อตแรกแบ่งเป็นนม ยู เอส ที รสจืดขนาด สองร้อย มิลลิลิตรจำนวน สองร้อย หีบและนม ยู เอส ที รสจืดขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรจำนวน สองร้อย โหลนะคะคิดเป็นมูลค่ารวมทั้งสิ้น แปดหมื่นสองพัน บาทและสำนักพระราชวังได้ทำหนังสือมอบหมายให้อสคเป็นตัวแทนนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมบ้านเสือใหญ่เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาโดยมีรองศาสตราจารย์คุณหญิงวงจันทร์พินัยนิติศาสตร์ประธานกรรมการมูลนิธิเป็นผู้รับพระราชทานผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กในครั้งนี้ซึ่งอสคได้วางแผนในการส่งมอบผลิตภัณฑ์เดือนละสองครั้งสำหรับผู้มีจิตศรัทธาที่อยากจะร่วมกิจกรรมโครงการสายบุญนมไทยเดนมาร์กส่งกำลังใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า อสคได้กำหนดระยะเวลาสั่งซื้อและทูลเกล้าถวายตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ โดยผู้ที่สนใจสามารถเลือกสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กรสจืดจำนวน ห้า รายการดังต่อไปนี้นะคะ รายการที่หนึ่ง นม สองร้อย มิลลิลิตรนะคะจำนวน หนึ่ง หีบ และนม สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หนึ่ง โหล รวมเป็นเงิน สี่ร้อยสิบ บาท รายการที่สอง นม สองร้อย มิลลิลิตร จำนวน ห้า หีบ และนม สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ห้า โหล รวมเป็นเงิน สองพันห้าสิบ บาท รายการที่สาม นม สองร้อย มิลลิลิตร จำนวน ยี่สิบห้า หีบ และนม สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ยี่สิบห้า โหล รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท รายการที่สี่ นม สองร้อย มิลลิลิตร จำนวน ห้าสิบ หีบ และนม สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ห้าสิบ โหล รวมเป็นเงิน สองหมื่นห้าร้อย บาท รายการที่ห้า นม สองร้อย มิลลิลิตร จำนวน หนึ่งร้อย หีบ และนม สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หนึ่งร้อย โหล รวมเป็นเงิน สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท โดยผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะ สามารถส่งใบสั่งซื้อชำระเงินได้ที่ฝ่ายบัญชีและการเงินสำนักงานใหญ่อสคอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ทั้งในรูปแบบเงินสดและบัญชีนะคะ และผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน สาขามวกเหล็ก ประเภทออมทรัพย์ เงินฝากโครงการสายบุญนมไทยเดนมาร์ก เลขที่บัญชีค่ะ หกหกศูนย์ หก สามแปดศูนย์เก้าสาม หก ย้ำหมายเลขที่บัญชีธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนสาขามวกเหล็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประเภทออมทรัพย์ เลขที่บัญชี หกหกศูนย์ หก สามแปดศูนย์เก้าสาม หก ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมไปได้ ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ เก้า หก แปด สาม ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ เก้า หก แปด สาม นะคะ ก็ลองติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปได้สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ค่ะ มาที่ทางด้านรัฐมนตรีช่วยมนัญญาลงไปในจังหวัดภาคใต้นะคะ ไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานสหกรณ์การเกษตรพรหมคีรีจำกัด มอบใบรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ยกเป็นสหกรณ์ต้นแบบ เพิ่มมูลค่าการส่งออกสินค้าต่างประเทศ นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายวิสิตศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นายพิเชษฐ์วิริยะพาหะอธิบดีกรมวิชาการเกษตรและคณะ ลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ติดตามการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยมอบใบรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ให้กับสมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรจำนวน สี่สิบ ราย พร้อมมอบชุดชีวภัณฑ์ให้กับเกษตรกร เพื่อใช้ในการควบคุมป้องกันกำจัดศัตรูพืช รวมทั้งนะคะส่งเสริมการผลิตผลไม้คุณภาพ ผักคุณภาพ เพื่อสร้างความปลอดภัยแก่เกษตรกร ผู้ผลิตและผู้บริโภค โดยมีนายไกรสรวิสิตวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช นายไพฑูรย์ชนะชู สหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ สมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรให้การต้อนรับ ณ สหกรณ์การเกษตร พรหมคีรีจำกัด ตำบลทอนหงส์ อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช โอกาสนี้นะคะ รัฐมนตรีช่วยเกษตรก็ได้มีการเยี่ยมชมบูธจัดแสดงสินค้าทางการเกษตรของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร และพบปะเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เข้าร่วมโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพทางการเกษตรในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งนี้ค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชมีผู้สมัครยืนยันเข้าร่วมโครงการจำนวน หกสิบสอง ราย สหกรณ์ในจังหวัดสมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบสี่ แห่ง ที่ผ่านมาสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชได้จัดการประชุมโครงการสร้างเครือข่ายลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านได้รับความร่วมมือจากผู้เข้าร่วมโครงการสถาบันเกษตรกรและหน่วยงานภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดีโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้คัดเลือกเกษตรกรตามโครงการจำนวน สิบสอง รายเพื่อจัดอบรมแนวทางการประกอบอาชีพเกษตรสมัยใหม่และลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเกษตรกรลูกหลานที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งซึ่งสำนักงานสหกรณ์จังหวัด นครศรีธรรมราชนะคะก็อยู่ระหว่างการเตรียมจัดการประชุมเชิงปฏิบัติสร้างทักษะการตลาดสินค้าเกษตรนอกจากนี้ก็ยังได้เยี่ยมชมโครงการซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์การเกษตรพรหมคีรีจำกัด ซึ่งส่งเสริมให้สมาชิกปลูกผักสวนครัวมาขายในซูเปอร์มาร์เก็ตสหกรณ์ภายใต้แนวคิดผู้ผลิตต้องดูแลผู้บริโภคให้สมาชิกนะคะที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี นำสินค้ามาจำหน่ายในร้านใช้หลักการตลาดนำการผลิตมาดำเนินการจัดหาสินค้ามาจำหน่ายปัจจุบันนะคะสหกรณ์รับสินค้ามาจำหน่ายจากสมาชิกและผู้เข้าร่วมโครงการลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านเช่นนะคะผลิตภัณฑ์นมแพะน้ำเต้าหู้นมแพะสละลอยแก้วรวมถึงผักผลไม้ของสมาชิกหรือชุมชนที่นำมาฝากขายตลอดจนได้มีการเชื่อมโยงเครือข่ายกับสมาชิกสหกรณ์ต่างๆทั้งในและต่างจังหวัด สหกรณ์แห่งนี้ถือเป็นต้นแบบที่ดีในการช่วยขับเคลื่อนส่งเสริมให้เกษตรกรได้ใบรับรองมาตรฐาน จี เอ พี เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ บูรณาการร่วมกับกรมส่งเสริมสหกรณ์กรมวิชาการเกษตรและกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ซึ่งนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะมีเกษตรกรสมัครเข้าสู่กระบวนการตรวจรับรองตามมาตรฐาน จี เอ พี จำนวนมากแสดงให้เห็นว่าเกษตรกรมีความเข้าใจมากขึ้นและให้ความสำคัญกับ จี เอ พี เพื่อยกระดับและเพิ่มมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรต่างประเทศนะคะสินค้าต่างประเทศสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคซึ่งก็นับว่าประสบความสำเร็จมาก ขณะนี้นะคะกรมวิชาการเกษตรก็ได้เร่งตรวจรับรองแปลงของเกษตรกรให้ได้รับการรับรอง จี เอ พี จนครบทั้งหมดซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดนครศรีธรรมราชมีการขอรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ประมาณ สองพันสี่ร้อย แปลงคาดว่าไม่เกินเดือนสิงหาคม หกสิบสี่ นี้นะคะจะรับรองให้แล้วเสร็จ จากนั้นนะคะรัฐมนตรีช่วยเกษตรท่านก็เดินทางไปเยี่ยมชมสวนมังคุด จี เอ พี ของนายไพรัตน์จุลพันธ์สมาชิกสหกรณ์การเกษตรพรหมคีรีจำกัดจังหวัดนครศรีธรรมราชมีพื้นที่ปลูกสี่ไร่ต้นมังคุดหนึ่งร้อยสามสิบต้น ปีที่ผ่านมานะคะผลผลิตประมาณ เก้าพัน กิโลกรัมคิดเป็นมูลค่ามากกว่า สามแสนสี่หมื่น บาทซึ่งสหกรณ์การเกษตรพรหมคีรีจำกัดเป็นจุดรวบรวมผลไม้ของสมาชิกและเกษตรกรในพื้นที่และก็ได้สนับสนุนปัจจัยการผลิตไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยผสมใช้เองของสหกรณ์เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตโดยให้สมาชิกนะคะนำปุ๋ยไปใช้ในการทำการเกษตรเมื่อขายผลผลิตได้ค่อยนำเงินมาชำระหนี้รวมทั้งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดร่วมกับหน่วยงานภาครัฐสนับสนุนองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการสวนมังคุดและก็การผลิตมังคุดคุณภาพอีกด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันที่ดีนะคะ ทางด้านรัฐมนตรีช่วยมนัญญาค่ะท่านเปิดงานไทยเดนมาร์ก ยู สิบห้า ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบเอ็ด ปีที่สาม ส่งเสริมการเล่นกีฬาควบคู่การดื่มนมสร้างค่านิยมให้คนไทยทุกวัยหันมาดื่มนมกันมากขึ้นนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะท่านเป็นประธานในงานแถลงข่าวการจัดการแข่งขันฟุตบอลรายการไทยเดนมาร์ก ยู สิบห้า ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบเอ็ด ปีที่สามร่วมด้วยนายสุชาติจริยาเลิศศักดิ์รองผู้อำนวยการทำการแทนผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยและนักฟุตบอลจากสโมสรราชบุรีมิตรผลไทยลีกณไทยลีกหนึ่งนะคะณงาน Outdoor One Arena Stadium One The Sport Society กรุงเทพมหานคร ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านก็บอกว่างานดังกล่าวจัดโดยองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กเปิดโอกาสให้เยาวชนนะคะที่ศึกษาอยู่ในโรงเรียนทั่วประเทศที่มีอายุไม่เกินสิบห้าปีรวมถึงบุตรหลานเกษตรกรโคนมไทยเข้าร่วมแข่งขันการแข่งขันกีฬารายการนี้เนื่องจากการเล่นกีฬาก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงเด็กเหล่านี้นะคะถือเป็นอนาคตและกำลังของชาติโครงการนี้ค่ะได้จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่สามแล้ววัตถุประสงค์คือเปิดโอกาสให้กับนักเรียนเยาวชนไทยได้มีเวทีในการแข่งขันฟุตบอลที่เป็นระดับสากลมากขึ้นก็มอบหมายให้กับทางด้านอสคนะคะจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อเด็กและเยาวชนผ่านการเล่นกีฬาควบคู่ไปกับนโยบายนมแห่งชาติซึ่งต้องการรณรงค์ให้กลุ่ม คนทุกวัยนะคะดื่มนมเริ่มตั้งแต่กลุ่มครอบครัวไปจนถึงกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ทุกเพศทุกวัยหันมาดื่มนมไทยเดนมาร์กที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอีกทั้งนะคะฟุตบอลก็เป็นกีฬายอดนิยมของเยาวชนไทยก็เป็นสื่อกลางโดยนำผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กนะคะเข้าถึงกลุ่มครอบครัวและเยาวชนคนรุ่นใหม่ทั่วประเทศรวมทั้งนะคะอยากให้โครงการนี้เนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ของนมไทยเดนมาร์กที่จะยกระดับเยาวชนในโรงเรียนทุกๆโรงเรียนนะคะได้มีโอกาสแข่งขันรวมถึงเปิดโอกาสให้เยาวชนบุตรหลานเกษตรกรโคนมไทย ที่จะได้เฟ้นหาศักยภาพตัวเองนะคะในความตั้งใจและอดทนเพื่อไปสู่ความฝัน ที่อยากจะเป็นนักกีฬาอาชีพไปพร้อมๆกับการดื่มนมไทยเดนมาร์กเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงการรณรงค์สร้างการรับรู้และก็สร้างค่านิยมของคนไทยทุกคนหันมาดื่มนมกันมากขึ้นซึ่งจะเห็นว่าโครงการนี้นะคะทำให้แบรนด์นมไทยเดนมาร์กเป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้รัฐวิสาหกิจของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าไปสู่ตามโรงเรียนทั่วประเทศพร้อมเป็นการส่งเสริมสุขอนามัยที่ดีให้กับนักเรียนเยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดอย่างไรก็ตามนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะเป็นปีที่ครบรอบ หกสิบ ปีของแบรนด์นมไทยเดนมาร์กกระทรวงเกษตรเองก็มีนโยบายในการสนับสนุนโครงการเพื่อให้เกิดความยั่งยืนและโรงเรียนสามารถเข้าถึงกิจกรรมได้เพิ่มขึ้น และทางด้านนายสุชาติจริยาเลิศศักดิ์รองผู้อำนวยการทำการแทนผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยก็ได้กล่าวว่าอสค เป็นองค์กรที่มีการทำกิจกรรมต่างๆเพื่อสังคมภายใต้แบรนด์นมไทยเดนมาร์ก เน้นเฉพาะด้านกีฬานะคะโดยเฉพาะด้านกีฬาที่ในปีนี้ได้มีความร่วมมือและก็สนับสนุนการหลายๆสโมสรชั้นนำในฟุตบอลไทยลีก ที่มีการพัฒนาเยาวชนด้านกีฬาฟุตบอลนะคะก็จะทำให้กิจกรรมที่ต่อยอดขยายออกไปในอีกปีในปีข้างหน้าเยาวชนก็จะได้สัมผัสกับฟุตบอลของสโมสรที่เป็นพันธมิตรกับองค์กรในหลายๆสโมสรอีกด้วยการแข่งขันนะคะในครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นครั้งที่สาม ก็เป็นความร่วมมือในการจัดกิจกรรมโครงการกับสำนักงานอสคในห้าภูมิภาคนะคะสำหรับการแข่งขันในปีนี้ค่ะจัดขึ้นในรูปแบบ New Normal นะคะมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เข้มงวด ซึ่งก็จะเน้นการแข่งขันแบบปิดมาตามมาตรการที่สบคประกาศไว้โดยในหนึ่งวันจะจัดการแข่งขันได้ไม่เกิน สี่ถึงแปด ทีมในรอบคัดเลือกเพื่อลดปริมาณจำนวนคนที่อยู่ภายในสนามตลอดจนมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเว้นระยะห่างลดการสัมผัสนักกีฬาโค้ชและเจ้าหน้าที่นะคะก็จะใส่หน้ากากตลอดเวลาตรวจวัดอุณหภูมิฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์เป็นต้นรางวัลในรอบคัดเลือกตัวแทนภูมิภาคนะคะประกอบไปด้วยทีมแชมป์เงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน บาททีมรองแชมป์เงินรางวัล สองหมื่น บาททีมอันดับสามเงินรางวัล ห้าพัน บาทและทีมอันดับสี่ได้รับถ้วยรางวัลซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ค่ะส่วนรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศมีรางวัลดังนี้นะคะทีมแชมป์เงินรางวัล หนึ่งแสน บาททีมรองแชมป์ เจ็ดหมื่น บาททีมอันดับสาม สี่หมื่น บาททีมอันดับสี่ สองหมื่น บาทโดยทุกทีมจะได้รับผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กและถ้วยรางวัลในรอบชิงชนะเลิศจะจัดแข่งขันในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงสนใจสามารถสมัครได้นะคะเริ่มแล้วนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบแปด กรกฎาคมนะคะแล้วก็โหลดดาวน์โหลดใบสมัครนะคะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไทยเดนมาร์กฟุตบอลทัวร์นาเมนต์หรือติดต่อสอบถามแต่ละโซนทุกภูมิภาคได้ค่ะและนี่ก็คือรายการเที่ยงวันทันเกษตรนะคะที่หยิบยกนำมาบอกเล่าให้ได้ทราบกันวันนี้เวลาหมดแล้วขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะกลับมาเจอกันได้อีกครั้งในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมสวัสดีค่ะ
ทันเกษตร ทันเหตุการณ์ กับข่าวสารการเกษตรและข่าวอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เป็นประโยชน์ ติดตามได้ในรายการเที่ยงวันทันเกษตร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที ดำเนินรายการโดยกมลวรรณ สิงห์ชาติ